เฮ็ดป้าย เฮ็ดป้ายเฮ็ดป้าย
ไปเถอะ อ๋อ ไม่ต้องเดินตาม
อ้าว
แม่มาถ่ายลุงมืดเฉย
เอาหลบหลบหลบนะอย่าอยู่ข้างหลังนะ
หลบเด้อหลบเด้อหลบเด้อเขาจะตัดเหล็กเด้อ
อยู่ข้างหลังนะอยู่ข้างหลังนะ
เรียนพี่แล้วเก็บเต็น ไปทำเก็บเต็น เก็บไปแล้วว่ามันเก็บไว้ยังมันเก่า
ไหน
วะเก็บเลยเพราะมันพามันเด็กมาแล้วมันยังหรอก
เก็บทั้งสองหันนะนะ
ต้องการมันไม่ยังไรหรอมั้ง
โอเค
เนาะน้ำบ้านหนูอุ่นเหรอ
อุ่นจริงเปล่า อุ่นจริงโอเค เล็กเลย หักเหล็กด้วยหักเหล็กด้วย โอ้
อืมคือแห้งแต่
สุดยอด
ๆโอ้โห
ว่าหามเอ้ย
โอ้สุดยอดหักเหล็กเลยบัดนี้นะเอาเอา
อืม
หักเลยเอาเออโอ
เดี๋ยว้ เอาคือบ่ซ้ำกัน
โอ้
เออ
มันบ่ได้ฉาก
มาทำการบอก
บ่ซ้ำกันแล้ว มันบ่ได้ฉากเนาะ
ได้อยู่นี่
ได้อยู่บ่
ได้แล้ว
เอาว่างว่างใส่เข้า โอ้ย
กองเปิดกล่องกัน
กล่องก่อนได้กล่องติ
ห่างฝั่งละเซนนั่นเนี่ย
มั่วกล่องกันแล้วก็กล่องกันแตกว่าเวลาสู้มันก็มั่ว
พอดีเป๊ะเอ็นบ่พอดีเป๊ะ
ต้องเพิ่มเส้น
เออ
เส้นมันจะหายไป
เอากันนั่นล่ะให้มีช่องว่างนะแม่ฮือหำ
ช่องว่าง
นั่นล่ะมีช่องว่างสั่นล่ะ
มีเฉยๆที
อันนั้นไอ้ยี่สิบไอ้ฟังยี่สิบห้านั่นเขาเอายี่สิบห้าเครื่องสั่น
อย่าพลาดลอกออกไปสิเก้า
มันบ่ลอกบอลบ่ออก
ฟังยี่สิบห้า
เอาบอกเอาสลอกเสียจ้ะ
ไปลอกแล้ว หุ่นอยู่หุ่นอ่ะมันบ่ออกมันแห้งมันติดแดด
บอก
นี่เห็นมัน ที่เจ้าพากันไปลอกออกแล้วบัด
เอาลอกสลอก
ฟังยี่สิบห้ามันไอ้ยี่สิบห้าเครื่องสั่นนะ แม่นบ่สั่นนะ เพราะว่ามันติดเวลาเขาตั้งมันติดไหลลงอยู่แล้ว เส้นหนึ่งติ
อ่า
ยี่สิบห้าเครื่อง ค่อยบ่บีบเกินไป
เนี่ย
แต่ว่าอันนี้ก็ได้แล้วล่ะเอาได้แล้วอันนึง
มินเอามากินหน่อย
ได้แล้วอันหนึ่ง
แม่หามีดคัตเตอร์
อีก
แม่กระบะ
อีกเจ็ดอันเมื่อ พ่อพ่อได้นี่เมื่อ วัดเบิ่งดูจากเส้นบัดทีนี่
ทานไหม
พ่อพ่อได้บัดนี้
ยังบ่พอ
สิบ่ได้ไปซื้อมาอีกบ่
ฮะ
สิบ่ได้ซื้อมาอีกบ่
อ๋อ
พ่ออยู่บ่
สองเมตร
ฮะ
พอพอ
พ่อบ่
อืม
โอเคโอเค พ่อเนี่ยนะ
พอ
พ่อบ่
เอาอันนี้แม่ยกมาใส่เนี่ย เอาออกนี่
โอเค
โย่คัตเตอร์มันซื้อมาอะไรกับบ่เคยเหลือจักเทื่อ อะไรมันอยู่ในกล่องเพราะว่าอยู่ในกล่องนะ
ในรถอยู่ในรถเราบอกอยู่ในรถ
หวายมาบอกกูอยู่ในกล่องซะดอก
แล้วมีคนจะแคบ
เราบอกอยู่ในแคป
แคบคนอยู่ข้างหลัง เปิดให้ เปิดให้เราเนี่ยนะ
เปิดอะไร
มีอันเปิด เปิดประตูให้เรา
ประตูกระเปิด
งั้นบอก เห็นดีบ่
หลายมือแล้วไม่ได้เดินหลายมือแล้ว จับโน่นถิ่มไหมนี่จับโน่นถิ่มไหมนี่ มันเที่ยวแอดมิน แอดมินน้อยมันเที่ยวแอดมินน้อย เดี๋ยว เดี๋ยวลุงดูลุงมืดทำงานก่อนนะ
อ้าวหาแกทำเลย
<laughs> บากดูได้จะพัก
เก่าคือเก่าคือเก่า
โห มีนอน
เด็ก
เขาไม่รู้ยังเหรอนอนนะ
น้องยากเนี่ย เดียว ก็ได้พอดีอาทิตย์บัดนี้
ฮะ
ได้พอดีบัดนี้
ไหนพอดีวะ
อืมหักครึ่ง
ตัดออก
อะไร ไม่กินไปแล้ว ไม่ต้องกินไปแล้วนะไม่มืด หอมเนาะ แม่กินอันนึงเด้อ แม่กินอันนึงเด้อ
บ่
อร่อย
น้องกินเนาะ ของเล็กน้อยเด้อ
นอนนอนนอนแล้วเจ้าเนาะ
มินมาแบ่งแม่ด้วยเร็ว
อ่ะเอาแค่นั้นพอ
เพิ่งกินไปสองอันเอง นี่ก็เก็บเต็นท์แล้วนะคะทุกคน
อ้าวย้ายนักร้านพี่น้อง
เก็บค่ะเก็บค่ะ
ย้ายนักร้านเร็ว
โอ้เขาพันลวด
อ้าวน้องพัน
เขาบอทันเอาตัดปลายมันก็จับหูลงมาแล้วนะแล้วเขา
มินขยับมามิน มินมานี่
กองออก
มินมานี่
สอง
ใจเย็นลูกใจเย็นถอยถอยถอยทับเราอะถอยทับ
เอา น้องพันมาแม่
เอาแค่มีหลอกก่อน เออไปไปไป
เอาเดิน
มาเอาเนื้อยัง
เอา
ก็ลงมาแล้ว
ก็นักแปดสิบโลแล้วเจ้าเอ้ย ยกไหวบอก บอกคนลงก่อนกันเลยตัวคือบอกบอกคนลงมาก่อนบอกได้ไหม
อ้าวก็เผื่อลุงบอกมาอยากลงเนาะ
บอกนะกล้าบอก
โอ้ย
เอ้ย
บ่ได้ตกตามนะ
เฮ้ยปานเพื่อยิงยกขึ้นนี่เนี่ยผู้ใดก็หัวสั้นหัวค้อนเบิด
เออ จ้าเอามาจากไหนคะ
มัดปานจะบอกแก้ได้ผู้มัดโอ้ย
ขนมวันเด็กบอก ขนมวันเด็กบ่ลูก
เห็นหน้าคนมัดเลย
ป้าแอนกินได้ไหม
ยืนอยู่นี่นี่ไง
ไอ้
ค่อยนี่แหละ
มัดปานจะบอกแก้ได้เลย
เสือ เสือ มินน้อยขนมวันเด็กบอกแก้ ป้าแอนกินได้ไหมมันไม่ใช่เจพี่ดา
<laughs> อะไรนะ
ขนมมันต้องเป็นเจมันไม่ใช่เจ
มันไม่ใช่เจ
รู้อีกรู้จริงๆ
รู้ด้วยเหรอไม่ใช่เจ
เออรู้อีกว่าป้าแอนกินเก่ง
อ่านดูดิมันมีตัวสีเหลืองหรือเปล่าข้างหลังนะ
ความจำดีมาก
เป็นน้ำตาล
อืมความจำดี
น้ำตาล
เออ
ใส่กับกล้วย
กล้วยมั่วแล้วกล้วยมาจากไหน
อ๋อนี่นี่มันเกี่ยว
มันจะเกาะกันมันเกาะกัน
มาเกาะกัน
พับไปพับมาแล้วมันก็ออก
เดี๋ยวค่อยลงมาทีเดียว
เออ นั่นสาบี
ไม่ง่วงเหรอลูก
มันมันจะเกาะกันไง นี่อาปาด้านี่
จริงๆอันใหญ่มันต้อง
ไขว้ไปไขว้มาเดี๋ยวมันก็ออก
มันต้องห่อถุงมาด้วยนะอันใหญ่นะแต่เราไม่มีถุงใหญ่
ไขว้ออกไขว้ออกไขว้ไปไขว้มา
อามินน้อยหายไปไหนเนี่ย
สลับไปสลับมาอย่างนี้นะ เออ
อ้าว
เออสลับไปสลับมา
เดี๋ยวมันเกาะหัวลูกมานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวโมบายเกาะหัว
ที่แม่นอยากเห็ดน้ำเนาะมาขึ้นมาแกะพี่มา
แยกแยก
มามาขึ้นมาแกะพี่มา
ขึ้นไปแกะไหม ไปหรือเปล่า กล้าขึ้นหรือเปล่ากลัวไหมความสูง กลัวหรือเปล่า
ยังไม่ได้ขึ้นอนุบาลสอง
ยังไม่ได้ขึ้นอนุบาลสองก็เลยก็เลยไม่ขึ้นเหรอ ต้องขึ้นอนุบาลสองก่อนเหรอ
โอ้อยากขึ้นลงเอ้ยลงมากินน้อยแล้วไปทำเอง อันนี้มันพันเยอะ อยากขึ้นนี้หรอ อยากขึ้นนี้บอก มันสูงเลย อ๋อยังไม่ได้สอบบอกต้องสอบ
ยังไม่ขึ้นอนุบาลสองก็เลยไม่ขึ้นชั้นสอง <laughs> เกี่ยวกันไหม <laughs>
ลุงพันธุ์แล้วแล้วมันมีสามอันติดกัน สามอันติดกันลุงพันธุ์
เอามินช่วยป้าแอนสิถืออันนึงนะ
มินมินช่วยไปเตือนหนึ่ง เร็ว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  เอาตัวเล็กออกก่อน
โอ้ยอยู่ทางเครื่องมันคือบริอยู่เนาะนี้
เฮ้ยมินอย่าทำลูก
อ่าออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ใส่ถัง
ได้ถัง เดี๋ยวเดี๋ยว
เก่งมาก
บ้านมองไงบัวล้วนพี่น้องเอ้ย
เออมันลมมันพัดไปไกวกัน
ไปว่าควายอีก
เอาอันนี้ก็มาตื้มเข้าไปอีกบ้าน
เอา
มีน้อยเอ้ย
นี่ใส่นี่ลูกใส่นี่
โอ้ยกว่าเขาจะเฮ็ดได้แต่ละอันมันไม่ธรรมดาเลยพี่น้องเลย
เลย โอ้ยเขาก็มีความสามารถเขาน่ะล่ะ แต่ว่ากว่าละได้ไปเลย
ไหนกินได้ไหม
กว่าจะหมุนกว่าจะยิ้วกว่าจะหักโค้งเข้าไปนี่
กินได้ไหมอ่ะ
คือความสามารถเขาดอก
มันคืออะไรอ่ะ
อืมมันเจ้าเนาะ
ใช่แล้ว
โอ้กินได้ไหมเดี๋ยวดู
ตายแต่ว่าเจ้า
พี่ก็อยากกินเหมือนกันนะเนี่ย
ผลไม้เฉย
เดี๋ยวมาปล่อยมา
เออเอาลังมาลูกโอ้เก่งมากเลย ว้ายลากมาให้ด้วยเฮ้ยดูเอามาให้ขยันมากเลยโอ
เขาเฮ็ดงานเป็นไห้นผมคือเฮาได้พากันเฮ็ดเด้อมันอยู่
ยรู้งานแล้วเนี่ยรู้งาน
เป็นไงดาดาใส่แว่นตาอยู่บ่ ทีนี้แล้วเนาะตัวเนาะ
ๆสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยอ่ะลูกอ่ะโอ้ยอยากช่วยอยากช่วยอ่ะ
อย่ามายุ่งนะ เด็กน้อยนั่นมันไม่งานเด็กน้อยนั่นนะ
มาให้กำลังใจเนาะมินเนาะมาให้กำลัง
ก็เขาอยากช่วย
มาเกะกะเลย
ใจ
เรียนรู้งานนะ